ปลาซิว
ปลาสกัด
ปลาปลาซิวโอ้มีอย่างปลาสกัดพวกแกออกตุ้มเนี่ยตึกนะ
เออมันเข้า
อีเด็มันเข้าได้ยังไง
มันเข้ามันหายตัวเข้า
มันวนเข้า
ยังมันเข้าได้ยังไงตา
ของน้อยๆ
ห้องน้อยๆบึ้งหูนี่นะ
ปลาตาบอดปลาตัวนี้มันเข้าในของนี้ได้ยังไง
ปลา มันเข้าได้ยังไงเนาะ
มาน้ำหลัง
ยาวๆสุดแรกๆเนี่ยปลาสะพง โอ้มันปลาปลาสะพงอันยาวๆสุดแรกๆเทียบกัน ปลาสะพงบ้านเขา ระดับน้ำเก่งเนี่ย พอแล้วเราคือข้อ
คือบ่มีหมกหม่ำ
ก็ได้เครื่องคู่แล้วเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆได้ปลาสกับตัวหนึ่ง เกลียด เขาก็เอา ไม้มาใส่พวกนอน คนไปลงไปยามป่าอีกแล้วได้ม่านบ่
หมานว่า
ม่าน
โอ้ได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่ ได้แต่ตัวใหญ่ๆ Hi baby, where are you now? ฮะ อยู่ไส
นี่เดี๋ยวมันจะเศร้า
มาแต่เช้าโอ้เดี๋ยวนี้เจ้าละ เจ้านี่สร้างหาอยู่หากินเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ สาวประมงคือเนาะเจ้าเนาะ ใส ได้หลายแค่วะโอ้หมานหมาน ได้เครื่องคู่ละ
ไก่ตีน้ำ
เอาน้ำใส่หลาย เอาน้ำไปอีก
เอาน้ำสิให้มันเต็มอยู่ให้มือไว้สิวะ
เอาน้ำใส่หลายๆมันติดไฟ
มันไหลเลยได้น้ำเลยเดียวนึง
ย้ายขึ้นย้ายขึ้น
ลงมาสุดเลยอยู่พุ่นมามันอยู่พี่เราบัดนี้
ป้า
ไว้เนาะ
ติโต พวกเจ้าตึกป่าอย่าง
ปลาซิวเลย
ปลาสกัด
ปลาปลาซิวโอ้มีอย่างปลาสกัดพวกเจ้าเอาตุ้มเนี่ยตึกนะ
เออ
เออ
มันเข่าตอนมันเข่ามันหายตัวเข่า
ปลาอีเด็มันเข้าได้ยังไงนี่
มันวนเข้า เข้าใน
เนี่ยมันเข้าได้ยังไงตา
ของน้อยๆหูน้อยๆ
ห้องน้อยๆบึ้งหูนี่นะ
เบิ่ง
ป้าตาบอด
บึ้ง
ปลาตัวนี้มันเข้าในของนี้ได้จังได
ปลา มันเข้าได้ยังไงเนาะ
แปลกเนาะมาน้ำหลัง
เงอ
มาเข้าได้เสือเห็นน้ำไข่ไม้
เป็นน้ำเจ้าที่มานี่ มาแต่ละเฮือกบ่ได้จะคือ เอาล่ะ มาดอหลีได้นี่ได้ไก่เครื่องที่ฮอนเครื่องคู่แล้วนี่
โอ้ขึ้นมาตั้งเพื่อนนี่
เอาปลาไปเกลือขึ้น รอนกมัน มามาแม่มาแม่ให้กินนะ ค่ำค่ำค่ำ ค่ำค่ำค่ำ ยานคน คลื่นแหงขนาดเลย แหงคลื่นแหงเนาะเขาเจ้ามาลิ้นนั่นน่ะเรือไป งามงาม คนก็มาตึกปลา มาตึกปลาหลายหลาย เบิ่งนะ แต่กุ้งเพิ่นนั่นดึงปลาซิว โอ้ได้หลายอยู่นะ มาดอยู่ ค่ายแรงแล้วคนก็มาลงตึกปลา ฮะ พวกไหน โอ้เด็กน้อยสันเด็กน้อยสี่โตเหรอเด็กน้อยสามคนเออสองคนสามคน เออเขาเจ้าว่าน้ำมันขึ้นแล้วมันสิได้ป่าสกับเด็กไปไง มาละสงสัยไปกินข้าวจ้ะ เด็กน้อยตึกป่าเมื่อเช้านี้ เมื่อสวยนี่ ป่าเขาก็ได้หลายเติบแล้วเนาะ ยกใบไม้ขึ้นมาดูนี่ได้หลายแล้ว โอ้ได้เครื่องคู่ละกูนะป่านะ
ปลาใหญ่ตายแล้วกูจัง
เบิ่งแม่เนี่ย
ตายแล้ว
มันขึ้นนะพี่ได้ป่าเห็นมันเนี่ย
อือฮะ
พี่นะ
อืมปลาซิว ปลามันตึกมามันนี้ได้บักอะไร แต่ตัวเงี้ย ในป่าสกับอยู่ลุ่มนี้อีกใช่ละ เออ ครัวจืดเลย จี
เอ้ยเอได้เข้าเอบ่ได้ ฮะ
ฮะ
เอได้ว่าได้ปลาสกัดนะ
โอ้มันก็เข้าวันคล่องกันแล้วเนาะ
ได้เยอะบ่น่าก็เข้าอ่ะ
โอ้ล่ะ สิ เออมันหิวเนาะปลาสกับหิว
ได้
ว้าวบิ๊กวัน
เข้าของเลย มื้ออื่นประตูสิไป ปลาอย่างอันนี้
ชุดนี้มีแต่ได้ตัวใหญ่ๆตัวน้อยเขาบ่เอา
อืมกูบ่เอาเลยเนาะ
เขาสั้น เขาสั้นทิ่มหมดเลย
แล้วแต่ตัวเยอะนี่
ขึ้นมาแล้วก็สีสั้นๆเอาขี้ทรายออกเอาอันนั้นออกมันบ่เปื้อน
แต่เรื่องนี้เพิ่นเอา
เราเอามันขี้สะอันมาตั้งใส่แล้วขี้ทรายหอมลงหอมนี่ต้องได้เอาน้ำลงให้ขี้ทรายมันลงลุ่มเวลาป่าหันใจมันจะไปเอาขี้ทรายเข้าปากมาฮะ ในหลายเติบ เดี๋ยวหอกินแรงอยู่ จืดกรอบๆ